มาเด้อจ้า ข้าวปุ้นกระดูกหมู น้ำยากะทิแกงใต้นะคะ กระดูกหมูอ่อนจ้า เน้นกระชายเน้นๆนะจ๊ะ กินกับข้าวก็ได้ กินกับข้าวปุ้นก็ได้วันนี้สิขอฟาดกับข้าวปุ้นแกงไว้แต่เมื่อวานแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันได้กิน มื้อนี้ก็เลยสิมาจวดจาดฟาดบึ้ม อุ่นให้ฮ้อนๆก่อนจ้า พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมแล้วก็ตักคนๆไปโลด ชัว น่ากินไหม ชัว น้ำชันๆ หาซ่อนก่อน แต่งหน้าแต่งตาให้น่ากิน มันก็น่ากินเนาะ สวยแล้วก็พร้อมกินนะจ๊ะ ไปบ่เว้าหลายอย่าห่าง มีคนมายืนเฝ้าอยู่เนี่ย <laughs> มาพี่น้อง เช่นเดิม Går du tjej inga fara.
Ja, jag duschar sen.
Jag ska dammsuga ren hem sen jag kastar lite skräp idag.
Ja.
Bära kartong och någonting först. บอกเพื่อนว่าให้ไปอาบน้ำเนี่ยมันว่าจะไปทิ้งขยะถูบ้านกวาดบ้านแล้วก่อนกินข้าวก่อน มาให้กำลังใจมาถามเมียสิไปส่งพัสดุบ่มื้อนี้คือขยันแท้ นั่งมือว่าเฮาบอกให้พาไปส่งพัสดุคือหน้าบูดมื้อนี้ผัดเมียอาบน้ำมาสิกินข้าวข่อยว่าไปส่งบ่พัสดุข่อยว่าบ่ สิเมียนบ้านมื้อนี้บ่ไปส่ง เห็นมันกล่องไง เสียพาไปส่งก็เลยว่าบ่ไปสิกินก๋วยข้าวปุ้นข่อยก็สิถูบ้านกวาดบ้านโอ้กวาดบ้านแล้วถูบ้านผ้าซักเสร็จแล้วเมื่อกี้นี่ แล้วกวาดบ้านถูบ้านแล้วก็ สิเอาขยะไปทิ้งจังสิมานอนพักเซามีแห้งจักหน่อย นี่ล่ะกิจวัตรประจำวัน บ่มีเวียกเวียกงานบ่ได้เฮ็ด ก็เลยบ่มีอิหยังเฮ็ดก็เลยยุ่งกันเอง Mycket bättre. Över.
Ja, lite över. noll komma sex över. Det är ju liksom ingenting.
อืม มาแก่มา ข้าวปุ้นน้ำยาใต้มันอร่อยอยู่แล้ว น้ำยากะทิใต้นะคะ อืม กระดูกอ่อน ผัก เรื่องความแซ่บความเผ็ด ยกให้อาหารไทยในประเทศไทยเลยค่ะในประเทศไทยนี่ จังหวัดที่กินอาหาร รสจัดที่สุดก็ว่าภาคใต้พี่น้องเพราะว่าเขาจะเผ็ดพริกกับเผ็ดดีปี อืม ก็ เคี่ยวถือกระชายเนี่ยนี่อืม ซื้อกระชายมาโลหนึ่ง เขาส่งมาเมื่อวานเนี่ย กระดูกหมูก็มาพร้อมกระชาย ที่แรกว่าจะคั่วกลิ้งเพิ่นว่า <laughs> เอาไปเอามา เห็นเห็นพริกแกงกะทิ ง่าย จัด ที่แรกว่าสิแกงใส่หน่อไม้ส้ม เปลี่ยนใจไปตำกระชายมาใส่ พริกแกงยี่ห้อนี่แหละที่แม่น้อยรอคอย นานๆเขาจะสั่งมาขายทีนึงก็เลยซื้อตุน พริกด้วยหนึ่งลูก อืม ซ้ำหนึ่งในน้อยซ้ำนี่ไม่น่าแกงในหม้อนี่เอาแบบข้นๆ ไม่ได้เติมยังพี่น้องเติมแต่เกลือจบ ซื้อยี่ห้ออื่นมาเนี่ยต้องปรุง แต่ว่ายี่ห้อนี้ไม่ได้ปรุง ว่าไม่ได้ปรุงก็ใส่เกลือเพราะว่ามันเผ็ดแห้งก็ได้ใส่เกลือลงไปอีก พริกแกงคนใต้ ของของ ของสงขลา แซ่บในการยำกระดูก มันแดดดีดี เผ็ดละหอมไหม แซ่บ ได้จะไปซื้อหมูครับใส่มาเห็ด ใส่อั่วคั่วกลิ้ง ใส่อั่วแต่ว่าสิเฮ็ดเป็นเอาพริกแกงคั่วกลิ้งใส่ หั่นตะไคร้ใส่แล้วเอาหั่นใบมะกรูดใส่ได้หลายเนาะ กินกับข้าวเหนียวห่อนๆเลย เผ็ด โมน้ำตาไหลละ กระชาย อืม จะต้องไปข้ามไหนก็แซ่บข้ามนั่น โอ้ย รักใจน้ำแข็งเยอะ พริกอีกหน่อยนึง ไปแล้วพี่น้อง ขอกินลังไม่ค่ะกินซาซาว่าสั้นแก้วสิแตก เคยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจ้า